ครับตอนนี้เป็นเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ เรามาทำการกรีดยางตอนกลางวันกัน ของสวนพี่ธนภูมิเช่นเคยครับแต่ว่าเรายังไม่เคยมา ถ่ายทำบรรยากาศเกี่ยวกับการกรีดตอนกลางวันนะครับ วันนี้เอา สถานการณ์จริงเลยครับ เป็นการกรีดตอนบ่ายสามโมงครับเริ่มแล้ว ต้นที่หนึ่งครับ กรีดไปเลยครับ จะเห็นอัตราการไหลของน้ำยางนะครับค่อนข้างจะดีมากเลย นี่ อันนี้เป็นการอัดฮอร์โมน แล้วกรีดมีดที่สองเนาะพี่เนาะ
มีดที่สองครับ
ครับ ต้องนำทางก่อน <laughs> เดี๋ยวมันเกเร
ไม้
กรีดไปเรื่อยๆเลยพี่ จะสังเกตอัตราการหยดนะครับนี่บ่ายสามโมงนะครับถ้ากรีดแบบปกตินี่บ่ายสามโมงนี่ จะไม่มีการหยดแบบนี้ นี่เป็นการกรีดหน้าสั้นร่วมกับการใช้ฮอร์โมนเอทิลีน ดูครับต้นนี้อัตราการหยดดีมากเลย เต็มถ้วยสมางต้นนี้ ดูอัตราการหยดนะครับนี่บ่ายสาม โมงกว่าๆจะเห็นว่าแสงแดดยังแจ๋อยู่นะครับ บรรยากาศของสวนยาง
ถ้าไม่ไหวยังไงก็กลับไปก่อนนะหัวหน้า
ได้ครับ
เพราะว่า ลัดไปเดินเดินทางนี้มันน่าจะใกล้อยู่
<laughs> อันนี้เป็นการกรีดขึ้นนะครับ
ฮะ
อ่าเป็นการกรีด ขึ้นตาม ความสูงของลำต้นกรีดจากล่างขึ้นบนไปเรื่อยๆ นะ
เออ
อุ้ย นี่ก็ยังหยดดีครับนี่อัตราการหยดยังติ๊บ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 อยู่เลย
ปกติมันไหลจูดเลยนะ
อืม เนี่ยที่นองลงพื้นนะเป็นถ้วยนั้นน่ะ
นะ
ใช่พี่มันมันซึมลงดินอีกอะ
อืม แล้วอย่างนี้ก็หยดดีอยู่
อันนี้ที่มันเหลือจาก เก็บน้ำยางไปแล้วเนาะ
ครับ
วันนี้ สามลิตร ใช่ไหม
ได้สามลิตรเนี่ยนะ ก็ดีแล้ว นี่สี่โมง ถ้าอย่างเงี้ยมันกรีดไม่ช้าหรอกหัวหน้า
ครับ
พันต้นนี่ก็แป๊บเดียวแต่อย่างตะกี้นี่มันปราบเซียนแล้วนะ
ลุ้นกันว่าต้นนี้เช้ามาเต็มไหม เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ผมดูด้วยนะต้นนี้เต็มไหม ตอนเช้า
ครับ
เป็นอันเสร็จ เรียบร้อยครับ กี่ต้นนะพี่ชอบ
ประมาณสี่ร้อยกว่าต้น
สี่ร้อยกว่าต้น เนาะใช้เวลาชั่วโมง กว่าๆใช่ไหมประมาณชั่วโมงกว่าๆเสร็จแล้ว
ครับ
กลับบ้านได้ตอนนี้ก็กลับไปนอนครับ
ก็ ใกล้ๆห้าร้อยต้น
อ่าประมาณ น่าจะเกือบเกือบสี่ร้อยกว่าๆเกือบเกือบห้าร้อยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ให้พี่ชอบมาสำรวจผลผลิต ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เป็น ปฏิบัติการกรีดยางตอนกลางวัน โดยการใช้ฮอร์โมนเอทิลีน ประกอบกับการกรีดหน้าสั้นนะครับนี่เป็นอุปกรณ์ที่ประดิษฐ์เองจากฝาครอบท่อประปาครับ ใส่สลิง ใส่สาย ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน โน่นครับแรงงานนั่งรอกลับบ้านแล้ว
เนี่ย
<laughs> มันสบายอะไรเช่นนี้กรีดยาง
ไม่ต้องขีดกลางคืน
แค่ชั่วโมงกว่าๆก็ได้คนละพันแล้วครับ เรียบร้อย อันนี้เป็นการกรีดขึ้นนะครับ กรีดเสยขึ้น อัตราการหยดก็อย่างที่เห็นครับพอใช้ได้ เนื่องจากด้านล่างเป็นยางหน้าตายนะครับเราก็เลยหลีกเลี่ยงโดยการกรีดขึ้น ซึ่งก็สามารถที่จะได้น้ำยาง ได้ผลผลิต ในระดับหนึ่งดีกว่าเดินผ่านไปเฉยๆครับ อันนี้หน้าตายไม่ออก นะครับนี่ก็เป็นการกรีดขึ้นเหมือนกัน อัตราการหยด ก็ถือว่าใช้ได้ครับ